มันไอ้นี่มันมีเซนส์ว่าลุงเขียวเชื่อมั่น
เออ เออเชื่อมันลุงเขียว
เชื่อมั่นลุงเขียวว่าเอ๊ะแต่นั่นเชื่อมั่น
เพราะว่าลุงเขียวเนี่ยเป็นคนบุกเบิกนะเป็นเจ้าแรก
อ่า ใช่
ก็คือตอนนี้นะครับ มันเป็น ยุคที่จะเปลี่ยนถ่าย
ถูก
เขาเรียกว่าจากเคมี
มาเป็นพวกนี้มั่ง
มาอินทรีย์มาเป็น
ผสมผสาน
ถูกต้องเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันแพงเหลือเกิน
ต้นทุน ลดต้นทุน
เออคือชาวบ้านมีไม่มีทางเลือก
ถูก
มันแพงจัดโอ้โห15,000เอ้ย กระสอบละ1,400 1,500มีที่ไหนเกิดมาตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเพราะว่าตอนนี้ยูเรียไปตก1,700แล้วนะ
ฮะ
1,700แล้วเมื่อกี้ก็โทรพวกที่ขายปุ๋ยอะ
1,700แล้ว นั่น
แล้วก็ 30-00นี่1,300กว่า
แล้ว โอ้ยเขาจะเอาเงินที่ไหนซื้ออะชาวนา
แล้ว 40-00 ยูเรียเนี่ย 1,700 1,700แต่เนี้ย
ตอนนี้เขาทำไงชาวนาหยุดหรือว่ายังไง
ก็คือหยุดไม่ได้หรอกพี่พอวันที่5สิ้นเมษาเนี่ยก็ต้องเริ่มหว่านบ้างแล้วต้นพฤษภา
อาชีพ อ๋อมันหยุดไม่ได้
ตอนนี้ก็คือจะต้องหมักแล้วก็เอาเนี่ยไปกระลาย่อยข้าวดีที่เป็นเต็นท์เนี่ย
อ่า โอเครอบนี้ก็เอาสัก5ลังก่อน
ห้าหลังก่อนนะผมตั้งใจว่าจะเอาห้า
โอเค วันนี้เอามาแค่ลังเดียวเดี๋ยว4ลังเนี่ยตามมา
นั่นแหละ ตามมาได้
อ่ะ